ทิดไพรวัลย์ซัดกลับคนปากแจ๋วหลังถูกแซะเรื่องเพศสภาพชี้เป็นพวกไม่พัฒนา หลายคนชื่นชมมากเลยทีเดียวสำหรับทิดไพรวัลย์เพราะแม้จะสึกออกมาแล้วก็ยังให้ข้อคิดและคำสอนที่ดีกับแฟนๆอยู่โดยตลอดแต่สิ่งหนึ่งที่เจ้าตัวมักจะเจอเสมอหลังสึกออกมานั้นก็คือการตั้งคำถามไม่ว่าจะเป็นจากชาวเน็ตหรือสื่อเองที่ชอบตั้งคำถามเกี่ยวกับเรื่องเพศและมักจะให้ช่วยยืนยันว่าตนเองเป็นเพศไหนและชอบผู้หญิงหรือว่าผู้ชายงานนี้ทิดไพรวัลย์จึงได้ออกมาโพสต์สอนและให้ข้อคิดเกี่ยวกับการถามเรื่องเพศสภาพของคนอื่นว่าพูดเรื่องเพศสภาพหลายคนคงสงสัยว่าทำไมผมถึงไม่ยืนยันว่าผมเป็นผู้ชายแท้ 100% หรือไม่พูดให้ชัดๆไปเลยว่าตัวเองชอบผู้หญิงหรือผู้ชายผมอยากจะพูดให้ชัดตรงนี้เลยว่านี่คือความตั้งใจของผมที่ต้องการให้เป็นแบบนั้นผมอยากให้สังคมโดยเฉพาะก็สื่อเข้าใจเสียทีว่าไม่ว่าการจะชอบเพศไหนหรือการมีรสนิยมทางเพศแบบใดมันคือเรื่องส่วนบุคคลของเขาของคนอื่นที่เราไม่มีสิทธิ์เข้าไปยุ่มย่ามไม่มีสิทธิ์ตัดสินใจหรือกำหนดกฎเกณฑ์แม้เพียงการพยายามเค้นถามเรื่องพวกนี้ก็เป็นอะไรที่ไร้มารยาทและดูไม่มีการศึกษาสุดๆผมพยายามจะทำให้สังคมมองว่าการที่ใครสักคนจะมีรสนิยมทางเพศแบบไหนมันปกติมากๆเน้นคำว่าปกติมากๆผู้ชายรักผู้หญิงผู้หญิงรักผู้ชายผู้ชายรักผู้ชายและผู้หญิงรักผู้หญิงหรืออื่นๆอีกมากมายนี่มันคือเรื่องปกติมากไปกว่านั้นแม้การไม่ชัดเจนเรื่องเพศสภาพก็เป็นเรื่องปกติการที่ใครสักคนไม่ปิดกั้นตัวเองว่าควรจะต้องมีคู่รักเป็นคนเพศสภาพแบบไหนการที่ใครสักคนซึ่งเคยชอบผู้หญิงแล้วจะเปลี่ยนมาชอบผู้ชายหรือการที่ใครสักคนที่เคยชอบผู้ชายจะเปลี่ยนมาชอบผู้หญิงนี่ก็เป็นเรื่องปกติปกติชนิดที่ไม่ควรตั้งคำถามเพื่อทำให้ดูเหมือนว่ามันไม่ปกติหรือเป็นเรื่องผิดแปลกอะไรสำหรับผมสังคมไหนก็ตามที่ยังซอกแซกเรื่องส่วนบุคคลของคนอื่นเรื่องรสนิยมไม่ว่าจะรสนิยมทางเพศรสนิยมทางการแต่งตัวและอื่นๆสังคมก็ยังมาตั้งคำถามเสรอๆแบบหน้าตาลอยว่าแมนหรือเปล่าแมน 100% ไหมเป็นสังคมที่การศึกษายังไม่พัฒนานะและควรจะต้องพัฒนาได้แล้วขอขอบคุณข้อมูลจาก ทีนิวส์ ขอบคุณค่ะ